สวัสดีครับ ผมออย ชลบุรี วันนี้เราจะมาเก็บขยะกันนะครับ อืม มีเตรียมกระสอบไว้เรียบร้อย อ่า เราจะเดินเก็บขยะกันนะครับ เนี่ยเก็บพวกผัก เก็บไหมผัก
มึงมึงอะเป็นคนเก็บ
โอ้โฮ มึงคิด <chuckles>
มึงอะเป็นคนเก็บ ถ้ากูถือไง
อ่ะ มาดูเก็บขยะกันครับ เก็บอะไรอะ เก็บอะไรวะเนี่ย
เธอเก็บเลย ข้างหลังเธอเต็มเลยน่ะเห็นปะ
<chuckles> อ้อ อ้อ
จะเก็บไม้มาทำไม
<laughs>
นี่ไง นี่ไงเออเห็นไหมน่ะ
แหม ดูคนสั่งนะครับ
ฝา ฝาขวดน้ำเห็นไหมน่ะฝาขวดน้ำ
เห็น โอ๊ย สั่งจังเลย อยากรู้ไหมครับว่าใครเป็นคนสั่งนี่ครับ นี่คนนี้ครับ
ไปเร็วเธอแต่เราเก็บไปแล้วรอบนึงนะกับแม่กับแม่พี่ก้องอะ
นี่ครับ อ่ะ
น้ำเปล่าโอ้โห บอกให้ซื้อน้ำเปล่ามา ไปเลยไปกินถึงเพื่อนนะกันไปมา
อืม ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
นี่ไงเธอ เนี่ยหลอดเธอเห็นไหมเนี่ย
แหม เนี่ยครับ เขาโคตรสั่งเลยครับ
นู่นไงเธอเออ นี่เธอมองไม่เห็นเหรอ
<chuckles> เนี่ยดู ดูเขาสั่งกันครับ อ่ะเดินไปดูข้างหน้า
นี่ไง อยากได้ที่คีบเนาะเธอว่าปะ
เออ ที่คีบง่ายกว่า
อืม
นู่น
ไม่ต้องสั่งเราเธอเป็นคนเก็บไง
เออ แน่
เราถือให้เธอไงเออ
นี่ขนมเนี่ยเป็นชิ้นเลย
ดูสิเธอ
เอาตัวนี้ทิ้งไหมครับ เนี่ย คนนี้ คนนี้ทิ้งไปเลยนะครับ
หาตัวเจอแล้วใครทำอย่างนี้
<chuckles>
พี่เอกนี่เอง
ตรงนี้ยังไม่มี ไปลองไปทางนู้น
ไม่มีแล้วใช่ไหมเธอ
ไม่มี เขาเก็บกันบ้างนะ
นี่ไงไม้ตีนเธอ
โอ้โฮ ไป ไป เราไปทางนู้นน่ะ น่าจะมีเยอะทางเนี้ย
ไป
ทางข้างหลังอะ
ข้างหลังใช่ไหมไป
เออ ลองไปข้างหลังดู อา เดี๋ยวไปดูข้างหลัง ข้างหลังน่าจะมีเยอะ
นนฝาขวดน้ำ
โอ้ยเดี๋ยวยี่ไปเลยเดี๋ยวก่อนนะ
ใช่ไง เรามันไม่สำคัญไงไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออเดี๋ยวก่อนนะ คนแบ่งคนละขาไปดิเธอก็เดินนำไปสิ
ไปเดิน เราแยกกันไป เดี๋ยวพี่ออยไปข้างหลังก็ได้
<laughs>
ข้างหลังนู้นนะ ไปเดี๋ยวพี่ไปฝั่งนู้น
เพราะข้างหลังมันจะมีขวดเป็นขยะเยอะ
เออไปเธอ
นี่เนี่ยขยะ มีอะไรไหมเอ่ย โอ๊ะ อุ๊ย อืม
ไปเธอนำเราไปเราไม่รู้
ลองดูข้างหลัง เนี่ย ทิ้งให้หมด
อืม
อืม ขวดเนี่ยเห็นไหม บอกแล้วข้างหลังอะ อื้อฮือ
เธอเราเพิ่งเจอ
เออ ตัวคีบ
เราเพิ่งเจออ่ะเลิศไหมทีเนี้ย
อา แต่หนีบ <chuckles> หนีบไม่ค่อยอยู่เลย
มันเก่าแล้วไงเธอ
มือดีกว่า มันถนัดกว่าเยอะเลย
ทำไมเราร้อนจังเลยเธอ
ก็ต้องร้อนนะ
ไป
อ่า ทางนู้น
ทางนู้นเนาะโอเค วางลื่นนะ
อา ลองเดินไปทางนี้ดู
ทางไหนทางนี้เหรอ
<clears throat> เดินตรงไปน่ะ
โอเค ไป ของเต็มเลยเฮียอุ้ยพี่ขออีกแล้ว
อืม
เต็มเลยอ่ะ
เต็มอยู่แล้ว เพราะไม่เห็นคนมันชอบเดินมาแล้วทิ้งกัน
จริงเหรอ
เออ
อืม แพทแพท
ลื่นด้วย <laughs> มีแต่ เฮ้ยเกือบเกือบเกือบ
ออยรับแค่เธอไม่ได้นะเพราะว่าเธอ เธอตัวใหญ่อยู่นะ
มันไม่มีใครรับได้หรอก
เออ
ตัวยังไงนี่ บิ๊กบอมมา โอ้ย
เอาพอประมาณพอเธอ เดี๋ยวแพทไปอีกทีเห็นไหมไม่ทันขาดคำ
นี่ เอาตีนเขี่ยมา
อืม
อะไรวะเนี่ย โอ้โห
เธอก็เก็บเธอก็เก็บเอาที่มันเก็บได้สิเธอไม่ใช่เธอจะเก็บดะไปหมดใบไม้ต้นไม้เธอก็เก็บอย่างเงี้ย มันไม่ใช่
เนี่ยครับเขาสั่งเขาสั่งดีจังเลยครับ
ฉันก็มาบอกเธออธิบายให้เธอฟังเฉยๆไม่ได้ฟัง เออมีประโยชน์ดี ไม่เราชอบอะเราไม่อยากอยู่เฉยๆเรานอนเฉยๆบนเตียง
ก็ยังใส่เสื้อขาว กินยากินยามีน้ำไหม
ขวดนี้เขาทิ้งไว้อะขวดไปด้วยไหม
มีน้ำไหมคะ
กินตอนมืด
กินยาเลย
เจ็บแสบเปล่าก่อน
เดี๋ยว
มีน้ำไหม ก็ก็ก็ พี่นุ้ยครับผมขอน้ำ
ลองเดินไปตรงทางทางครัวดู
ไปไป
อ๋อ ครับจะเดินไปที่ทางครัวครับจะไปทางห้องน้ำก่อนนี่ครับผมขอบอกหน่อยครับ คนนี้เป็นช่างตัดผมของผมครับ เขาตัดลงผมได้อย่างเท่มาก นั่นเอง
ทำไมลูก เออ เก่งจังเลย
เนี่ย
ไม่ไปเดี๋ยวเราแพทย์ เหมือนเธอเมื่อกี้เนี้ย
<laughs> นู่นแก้วผมไหมกินแล้วก็ทิ้งอย่างเงี้ย
นี่ตรงนี้แหละเธอ
นู่นเห็นไหมนมกล่องนะ ขยะมีเยอะ เห็นไหม เหน็บตรงงูเหน็บตัวนี้
เออ ทำไมเธอเลิศจังเลยอ่ะเอาจริง
ฮะ
เธอเลิศมากจริง
เลิศยังไง เลิศยังไง
ขยะมันมีน้ำมีอะไรอยู่ก็เอา
ก็เอาหมดแหละไม่สนหรอก เก็บมันหมด
อ่ะไปเดี๋ยวเราเดินตามเธออ่ะเธอเดินไปก็ได้ไป
เห็นปะ
ไปเลยไปเลย
โอ้ยเช็ดชู่ไม่เอา <laughs> เช็ดอะไรมาไม่รู้
เธอ ก็เราบอกเธออยู่เมื่อกี้ว่าเอออะไรที่มันก็เก็บได้ก็พอแล้วเธอมันอยู่ในนั้นเธอจะเอาขึ้นมาอีกโอ๊ย
เอาไปทิ้งไปเถอะ มันอยู่นานแล้ว
อ่ะ ทะเลาะกัน
<laughs>
ไม่เอาทิชชู
โอ้อันนี้ของผ้าอนามัย
่ ไม่เอาทิชชู่เธอ
ครับลองดูทางนี้ โอ้โห โอ้โห
เออช่วยกันนี่แหละ อันนี้มันบ่อดักขยะเหรอเธอ
บอกไอ้นี่ไงน้ำนี่นี่มันเข้าไปนี่ไง
อ๋อเอาที่พอเก็บได้ก่อนเนาะ
เอาที่เก็บได้ข้างบนเนี่ยแหละ
เออ
ไอ้อันนั้นเดี๋ยวเขาก็คีบไปเอง
เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวเราผลักเธอลงไป
โห เพิ่งอาบน้ำมาแบบๆเลย กระป๋องใครก็ไม่รู้
ทางนี้ไปไหม
ลองไปนี่เลย
ทางนี้ไม่ต้องใช่ไหม
ทางนี้ไม่ต้องแล้วทางนี้น่าจะไปเก็บกันบ้างแล้ว แต่เราไปทางนู้นกัน
โอ้เดี๋ยวแค่ก็พาไปจังทางลื่นๆเนี่ย
ทำไมก็มันมีขยะนี่นะ
เออ
เนี่ย
หน้าผลักลงพุ่งจริงๆวะ
<laughs>
ชอบเข้าไปเก็บไปตรงยากๆนี่แหละ
เอาก็เขาบอกให้เก็บให้หมด เนี่ยแล้วก็ชอบทิ้งกันตรงตรงที่มันที่นี่ซะเนี่ย โอ้
พอแล้วแหละเธอ ถุงมันจะเต็มแล้ว
กินทิ้งกัน
พอแล้วเธอพอแล้วออกมาได้แล้ว
ไป ครับ เขามีแฟนแล้ว อันนี้เขาคุยเป็นเพื่อน เขามาเก็บขยะด้วย
เอาเอาตรงๆเอาตรงๆเอาตรงๆอ๋อเขามีแฟนแล้วเขาเผื่อไว้แล้ว
จีบไม่อยู่หรอกหมอ เขามีแฟนแล้ว
ไม่คิดสั้นนะลูก
ครับ ไม่คิดสั้นแล้วครับ
ถ้าอกหักไม่ฆ่าตัวตาย
ไม่ต้องฆ่าหรอกหาใหม่ก็ได้ครับ
ไปกินข้าวยัง
ทานแล้วครับผม
ทานอะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฉันรอกินกับหมอหน่อย นั่งนั่งก่อนนั่งก่อน
ครับ ผมขอฝากช่องออยชลบุรีหน่อยนะครับ ช่วยฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ